ครับมาถึงตอนที่เราจะทำการสาธิต วิธีการพิมพ์ภาพบนเครื่องรีดร้อนตัวนี้วัสดุแผ่นเรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเคสมือถือมีอะไรนะแผ่นรองเมาส์
จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์
กระเบื้อง
กระเบื้องพวกนี้จะใช้หลักการเดียวกันเลยอะไรก็ตามแล้วแต่ที่เป็นแผ่นเรียบนะครับจากขั้นตอนวิธีการ setting ในวิดีโอที่ผ่านมานะครับคุณปริ้นรูปออกมาและจะมาถึงขั้นตอนวิธีรีดร้อนนะครับผม คุณนกตอนนี้มีเสื้อนะครับเป็นเสื้อของ MicroInk เป็นผ้าอะไรครับคุณนก
เป็นผ้า TC ค่ะ
ครับเป็นผ้า TC นะครับจะพิมพ์ภาพได้สวยมากนะฮะเราจะมีหลายขนาดด้วยเนาะคุณนกครับ
ใช่ค่ะมีขนาดหลายไซส์เลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวคุณนกจะจัดวาง เสื้อลงบนเตาตรงนี้ก่อนนะครับผม ไซส์ตัวที่เราพิมพ์นี้เป็นไซส์36นะครับเป็น
เป็นไซส์ M นะคะ
ไซส์ M คอ V นะครับวิธีการวางนี่แล้วแต่เทคนิคของลูกค้าเลยนะครับว่าอยากที่จะวางทางด้านไหนแต่ก็คือ พยายามหา guideline ไม่ว่าจะเป็นขอบ ด้านซ้ายหรือด้านขวาเนาะในการเล็งเสื้อให้อยู่ตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้เราจะทำการพิมพ์ภาพเนี่ยคุณนกจับคุณนกสังเกตให้มันอยู่ตรงกลางยังไงครับ
อย่างแรกเลยคือดูตรงคอเนี่ยค่ะ ให้อยู่ตรงจุดตรงกลางนะคะแล้วก็พื้นที่ส่วนที่เหลือด้านซ้ายด้านขวาก็ดู
ครับผม
ให้เหลือพื้นที่เท่าๆกัน
ให้เท่ากันนะครับทีนี้
ค่ะ
เราจะทำการรีดเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนะครับเครื่องนี้จริงๆแล้วได้ทำการ warm up เอาไว้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นอุณหภูมิตอนนี้อยู่375องศาฟาเรนไฮต์ก็เหมือนกับพร้อมที่จะเกือบพร้อมที่จะทำงานละแต่ว่าวิธีการก็คือผมจะ กดลงไปก่อน1รอบแป๊บเดียวนะครับอาจจะแค่2วินาทีนะ เพื่อให้เสื้อที่มันวางอยู่ตรงนี้ เรียบนะครับหลังจากนั้นคุณนกจะวางภาพเดี๋ยวโชว์ภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นหน่อยนะครับอันนี้คือภาพที่เราปริ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ สังเกตว่าสีมันจะ มืดๆนิดนึงนะคะ ค่ะ
แต่มันคือลักษณะปกติของหมึกซับอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเวลาปริ้นออกมาสีก็จะออกตุ่นๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าเมื่อเรารีดร้อนปุ๊บมันจะสวยเลยคุณนกวางภาพนี้ลงไป
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือกะให้อยู่ประมาณสักอกเสื้อถูกต้องไหมครับ
ก็ใช้ประมาณ3นิ้วนะคะ
ประมาณสัก 3นิ้ว แค่นั้นเองนะครับทีนี้ พอมาดูเครื่องรีดร้อนของเราเราก็วางตรงนี้ไปได้เลยนะครับบางลูกค้าเทคนิคเขาจะใช้ เราจะใช้กระดาษ วาง ระหว่างกลางของเสื้อตัวนี้ก็ได้เพื่อกันซึมนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่นั้นอาจจะสำหรับกระดาษ เรียกว่าเสื้อที่บางๆอะเนาะนะครับอาจจะต้องมีการลองแต่เสื้อตัวนี้ไม่ต้องใช้การลองซ้ำอีกแล้ว
ค่ะ เสื้อของเราหนามากๆค่ะตัวนี้
ครับผม ทีนี้เมื่ออุณหภูมิมันถึง380ขึ้นไปเนี่ยมันจะร้องปิดปิดนะครับผมให้เราทำการกดปุ่ม start ด้านขวาสุด มันจะทำการนับ มันจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยถีบตัวมันเองไปถึง 390 องศาฟาเรนไฮต์แล้วค่อยนับถอยหลัง ตรงนี้เราเซตเอาไว้ที่กี่วินาทีนะครับคุณนก
100 วินาทีค่ะ
100 วินาทีนะครับ พอมันถึง 100 วินาทีปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะร้องปี๊ดแปลว่าเสร็จแล้วนะฮะ ถ้าสังเกตอุณหภูมินี้มันจะขึ้นไป 390 และนับถอยหลัง100 วินาที
ก็กดลงไปได้เลย
เราก็กดลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็แค่รอให้ครบ 100 วินาทีเท่านั้นเอง ภาพก็จะเรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้ ตัวเสื้อครับคุณนกเราสามารถใช้เสื้อหรือผ้าลักษณะไหนบ้างในการพิมพ์ภาพด้วย
ค่ะ
sublimation
ผ้าที่พิมพ์แล้วสวยนะคะ ก็จะมี TC
ครับ
TK นะคะ โพลีเอสเตอร์ ค่ะ
ครับ
ผ้าดิบก็ใช้ได้นะคะ
จริงใช่ครับ
ค่ะ
ลูกค้าเราใช้ผ้าดิบในการผลิตผลงานลงบนผ้าดิบแล้วก็ไปขายก็มีนะครับ
ใช่
จะเป็นพวกผ้าไหมซาตินนะครับพวกนี้ทำได้ไหมสังเคราะห์อย่างนี้นะครับก็พิมพ์ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับวัสดุนั้นมีโพลีเอสเตอร์อยู่ในเนื้อหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ
ผ้าที่ไม่เหมาะในการพิมพ์ sublimation ล่ะคือลักษณะ
ผ้าที่ไม่เหมาะจะเป็นผ้าอย่างแรกเลยคือผ้าสีเข้ม
ครับ
นะคะอย่างที่สองคือเป็นพวกผ้าที่เป็น cotton 100%เลย
ครับผม อย่างถ้าเป็นผ้าสีเข้มมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งเนาะในการพิมพ์เขาเรียกว่าน้ำใช้กระดาษ
ใช่ค่ะ
inkjet transfer นะครับแล้วก็ใช้น้ำหมึก pigment
ใช่
ในการพิมพ์นะครับซึ่งเราก็มีวิดีโอ สาธิตหรืออธิบายตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น sublimation เหมาะกับเสื้อสีขาวและเป็นเสื้อที่มีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเอาวัสดุอะไรมาพิมพ์ตราบใดที่เป็นโพลีเอสเตอร์สบายมากนะครับตอนนี้เวลาก็เกือบจะครบ100วินาทีแล้ว พอมาร้องปี๊บเราก็กดหยุดนะครับเสร็จเราก็ดึงมันขึ้นมานะครับ นี่นะครับ สิ่งที่อยู่บนกระดาษใบนี้ก็ถูก transfer มาอยู่บนนี้แล้วนะครับ คุณนกคำถามที่เราเจอบ่อยคือกระดาษใบนี้ใช้ได้กี่ครั้งครับ
ใช้ได้ครั้งเดียวค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยสีมันจะไม่สวย ครั้งแรกนะคะ
ครับ
ค่ะ
อย่างนั้นนั่นเอง ทีนี้ให้คุณนกหยิบเสื้อตัวนี้โชว์ท่านผู้ชมนิดนึง นะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะของการพิมพ์ภาพ บน น้ำหมึก sublimation บนเสื้อ TC จะได้ภาพที่สวยงามนะครับ เป็นหลักการเดียวกันกับการทำบนเคสมือถือนะฮะหรือแม้กระทั่งกระเบื้อง คุณก็ปริ้นภาพมาหน้าไว้บนวัสดุ เปิดเครื่องรีดร้อนตั้งเวลาให้เหมาะสม เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ภาพที่สวยงามลงบนวัสดุที่คุณต้องการแล้วนะครับผม
ค่ะด้วยต้นทุนนะคะ ต้นทุนของ ตัว กระดาษกับน้ำหมึกนะคะ เพียง4.50 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผมแปลว่าถ้าคุณไม่ว่าจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ดูอยู่บนไซส์ A4 เนี่ยต้นทุนโดยมาตรฐานนะครับผมก็จะอยู่ที่4.50 บาทเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถเอาไป mark up ราคากับลูกค้าได้อีกทีนะครับนี่คือวิธีการพิมพ์ภาพโดยใช้เครื่องรีดร้อนแผ่นเรียบนะครับหลักการเดียวกันกับวัสดุแผ่นเรียบอื่นๆเช่นแผ่นรองเมาส์นาฬิกา จาน กระเบื้องนะครับจิ๊กซอว์ พวงกุญแจเคสมือถือใช้วิธีการเดียวกันหมดเลยอาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแตกต่างกันบ้างเพราะฉะนั้นแนะนำให้คุณ ซื้อวัสดุใหม่ๆมาพิมพ์ก็โทรปรึกษาเจ้าหน้าที่เทคนิคของ MicroInk ก็ได้ครับผม